ครับ พ่อผมกำลังเอาควายไปผูกอยู่นะครับ โอเคครับ ควายเยอะมากเลยนะครับ ตั้งสี่ตัวนะครับ ควายเนี่ยหน้าผมหาเรื่องครับ แต่ผมจะเข้าไปติดมันตอนพรุ่งนี้ โอเคไหมครับ โอเค ใครถ้าอยากกดไลค์ก็กดไลค์ได้เลยครับ ไม่ใช่กดไลค์ครับ กดไลค์ มากดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วคุณจะได้เจอเยอะๆ บ่อยๆ นะครับ โอเคครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่กดไลค์ให้ครับ โอ้โห ถ้าคุณอยากเห็นอีก คุณก็ไปปรับแสงเอานะครับ เคยเลยครับ 50 กันแล้วครับ ไปเลยนะครับ ตอนนี้อะไรอยู่ครับ โอเคครับ นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ